ราม่าและน่าตื่นเต้นที่สุดเกมหนึ่งในรอบคัดเลือกเลยครับ สาธารณรัฐไอร์แลนด์ แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างเหลือเชื่อ ในการพลิกสถานการณ์กลับมาคว้าชัยชนะได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บทำให้พวกเขาได้ตั๋วไปเล่นในรอบเพลย์ออฟได้สำเร็จ นี่คือรายละเอียดสำคัญของเกมนั้นค่ะ รายละเอียดเกม ฮังการีสองถึงสามสาธารณรัฐไอร์แลนด์ รายละเอียด ข้อมูล การแข่งขัน ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนยุโรป นัดสุดท้ายของกลุ่ม F วันที่ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า สนาม พุสคาส อารีนา บูดาเปสต์ ฮังการี ผลลัพธ์ ฮังการีสองถึงสามสาธารณรัฐไอร์แลนด์ ความหมาย ไอร์แลนด์ต้องชนะสถานเดียวเพื่อแซงฮังการี คว้าอันดับสองไปรอบเพลย์ออฟ ผู้ทำประตู Goal Scorers ทีม ผู้เล่น นาทีที่ ลักษณะประตู ฮังการี แดเนียล ลูแคกส์ สี่ ขึ้นนำหนึ่งถึงศูนย์ จากลูกแอสซิสต์ของโดมินิกโซโบสไล ไอร์แลนด์ ทรอย แพรอต สิบห้า เสมอ หนึ่งถึงหนึ่ง ลูกจุดโทษ ฮังการี บานาบัส วาร์กา สามสิบเจ็ด ขึ้นนำสองถึงหนึ่ง ลูกวอลเล่ด้วยซ้ายสุดสวย ไอร์แลนด์ ทรอย แพรอต แปดสิบ เสมอ สองถึงสอง ลูกยิงชิป ข้ามผู้รักษาประตู แอสซิสต์โดยฟินอาซัส ไอร์แลนด์ ทรอย แพรอต เก้าสิบ บวกหก ชัยชนะ สองถึงสาม ลูกยิงจ่อจ่อช่วงทดเจ็บ แอสซิสต์โดยเลียม สเกลส์ จุดเปลี่ยนสำคัญของเกม ออกสตาร์ทอย่างรวดเร็ว ฮังการีออกนำเร็วตั้งแต่ต้นเกม ทำให้ไอร์แลนด์ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แฮตทริกของฮีโร่ ทรอย แพรอต ทรอย แพรอต กองหน้าฟอร์มร้อนแรงของไอร์แลนด์ ซึ่งเพิ่งยิงสองประตูใส่โปรตุเกสในเกมก่อนหน้า กลายเป็นฮีโร่ด้วยการยิงคนเดียว สาม ประตู แฮตทริก เขาทำประตูตีเสมอ หนึ่งถึงหนึ่ง จากจุดโทษ ตามตีเสมอ สองถึงสอง ได้อย่างยอดเยี่ยมในนาทีที่ แปดสิบ ด้วยลูกชิปเหนือชั้น และที่ดราม่าที่สุดคือประตูชัยในนาทีที่ เก้าสิบ บวกหก นาทีที่ หก ของช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ที่ทำให้ไอร์แลนด์แซงนำ สามถึงสอง และคว้าตั๋วเพลย์ออฟไปอย่างเหลือเชื่อ บทสรุป ชัยชนะครั้งนี้ทำให้สาธารณรัฐไอร์แลนด์สามารถแซงฮังการีในตารางคะแนน คว้าอันดับสองของกลุ่ม F และได้สิทธิ์เข้าสู่รอบเพลย์ออฟเพื่อลุ้นตั๋วไปฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ที่อเมริกาเหนือค่ะ